นิทานสำหรับเด็ก เรื่อง
ยิ้มของนางฟ้า
ครั้งหนึ่งมีเด็กชายเล็กๆคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่มีสวนสวยงาม แต่เขาเป็นเด็กชายที่ไม่มีความสุขและเงียบเหงา เพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนเลยสักคนเดียว ทั้งๆที่ความจริงพ่อหนูเป็นเด็กที่ใจดีมากทีเดียว แต่ทำไมเขาถึงได้ไม่มีเพื่อนน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเขาไม่เคยยิ้มเลยนะสิ วันๆก็อยู่แต่กับพวกต้นไม้ดอกไม้ที่เขาปลูกไว้ในสวน
อืม อากาศในสวนนี่ดีจังเลยแฮะ ถ้าหากเด็กๆคนอื่นน่ะยอมมาวิ่งเล่นกับฉันในสวนน่ะก็คงจะดีหรอก เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ มาด้อมๆมองๆกอกุหลาบของฉันน่ะ นางฟ้านี่นา น้อยนะ นางฟ้าคิดจะขโมยดอกกุหลาบของฉันเหรอ หยุดนะเจ้าหัวขโมย ออกมาห่างๆจากกุหลาบของฉันนะ
ฉันฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้ขโมยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ เธอมาด้อมๆมองๆที่กอกุหลาบของฉันทำไมล่ะ
เออคือ คือคือฉันบินผ่านมาแล้วก็เห็นว่าดอกกุหลาบพวงนี้มันสวยดี ก็เลยอยากจะดมดูว่ามันจะหอมหรือเปล่าเท่านั้นเองอ่ะ ฉันไม่ได้คิดจะขโมยนะ <laughs> เชื่อฉันเถอะ
โอ้โอ้โอ้ฉันเชื่อเธอ ฉันเชื่อเธอ อย่าร้องเลยนะ ฉันน่ะขอโทษนะที่ทำให้เธอตกใจนะ
เธอเชื่อฉันเหรอ เธอไม่ว่าฉันเป็นหัวขโมยแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่ว่าแล้วล่ะ ฉันน่ะเสียใจนะที่ปรักปรำเธอ เธอชอบดอกกุหลาบพวกนี้มิล่ะ
ชอบสิ ฉันน่ะไม่เคยเห็นดอกกุหลาบสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
ถ้าอย่างนั้นนะนะ ฉันน่ะจะตัดดอกกุหลาบให้เธอสักช่อนะ รอเดี๋ยวนะจ๊ะ เอาละ ได้แล้ว เนี่ยดอกกุหลาบของเธอ รับไปสิจ๊ะ
โอ้โห สวยจังเลย เธอเนี่ยช่างใจดีเหลือเกินนะ ตอนแรกอะฉันคิดว่าเธอจะเป็นเด็กใจร้ายซะอีก
ฉันน่ะไม่แปลกใจหรอกนะที่เธอคิดอย่างนั้นน่ะ เพราะใครๆอ่ะก็คิดเหมือนเธอ ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ฉันเลยสักคนน่ะ
นั่นเป็นเพราะว่าเธอไม่ยิ้มน่ะสิ เธอทำหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาเลย ใครๆเขาก็เลยคิดว่าเธอใจร้าย
ฉันรู้จ้ะ ฉันรู้ ฉันน่ะก็อยากจะยิ้มให้ใครๆเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าฉันเหงาอ่ะ ฉันน่ะยิ้มไม่ออกมานานซะจนลืมวิธียิ้มไปแล้วล่ะ
โอ้ แย่จังเลยนะ เธอคงจะเหงามากละสิ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะช่วยเธอเอง
เธอช่วยฉันได้จริงๆอ่ะเหรอ
ช่วยได้สิ เรื่องแค่นี้ไม่เกินความสามารถของนางฟ้าหรอก ฉันจะทำให้เธอยิ้มด้วยคาถาของฉัน
ถ้าทำได้ก็ดีสินะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ฉันจะท่องคาถาล่ะ ฉันเป็นนางฟ้า มีคาถาวิเศษมากมาย และฉันขอให้คาถาช่วยให้ เด็กชายผู้นี้มีรอยยิ้มที่ชื่นบาน
เมื่อท่องคาถาเสร็จ นางฟ้าก็โบกคาถาวิเศษไปมา และทันใดนั้นเอง รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนหน้าของเด็กชาย
โอ้โห วิเศษจังเลย ฉันรู้สึกมีความสุขจัง อย่างกับมีนกร้องเพลงอยู่ในหัวใจของฉันนั่นแหละ
ยินดีด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดเธอก็ยิ้มออก รู้ไหมเวลาเธอยิ้มน่ะ น่ารักอย่างกับเทวดาตัวน้อยๆแน่
เป็นเพราะเธอแท้ๆเลย ฉันถึงได้รู้สึกดีอย่างนี้ ขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ฉันน่ะยินดีช่วยเพื่อนอยู่แล้ว เอาล่ะ ทีนี้เธอลองเดินเข้าไปในหมู่บ้านแล้วทักทายเด็กคนอื่นดูสิจ๊ะ
โอ้ย ฉันว่าอย่าดีกว่า ทักไปอะก็เท่านั้นแหละ ไม่มีใครอยากจะเล่นกับฉันหรอก
ไม่จริงหรอกจ้า ฉันรับรองนะว่าคราวนี้จะต้องมีคนอยากเล่นกับเธอแน่ๆ
ถ้าเธอว่าอย่างนั้นนะนะ ฉันก็จะลองดู
ดังนั้นเด็กชายจึงทำตามคำแนะนำของนางฟ้า และเอ่ยปากชวนใครต่อใครมาเล่นที่สนามหญ้าของเขา ทุกคนรู้สึกแปลกใจที่เห็นเขายิ้ม และคิดว่าเขาช่างดูอ่อนโยนและเป็นมิตรเหลือเกิน ดังนั้นจึงไม่มีใครปฏิเสธคำเชิญของเขาเลยแม้แต่คนเดียว
พวกเราอะอยากเป็นเพื่อนกับเธอมาตั้งนานแล้วล่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ แต่ว่าเธอชอบทำหน้าบึ้งนะ แล้วก็เก็บตัวอยู่คนเดียวสิ พวกฉันก็เลยคิดว่าเธอไม่ต้องการเพื่อน
ฮึมฉันน่ะดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ใช่ เธอนะ ดูเป็นเด็กใจร้ายมากเลยล่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ ฉันน่ะยังจะดูใจร้ายอยู่หรือเปล่า
ไม่แล้วล่ะ เธอดูใจดีมากเลยเมื่อเธอยิ้ม
ถ้าอย่างนั้นนะนะ พวกเธอจะยอมเป็นเพื่อนกับฉันหรือเปล่าล่ะ
แน่นอน แน่นอน ฉันคิดว่าเราคงจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดไปเลยล่ะ
ตั้งแต่นั้นมาเด็กชายก็ไม่เคยเงียบเหงาอีกเลย เขามีเพื่อนๆมากมาย และพวกเพื่อนๆก็มักจะมาวิ่งเล่นในสวนของเขา เด็กชายที่เคยเงียบเหงา กลายเป็นเด็กที่ร่าเริงและมีความสุข เดี๋ยวนี้เขามักจะยิ้มและหัวเราะอยู่เสมอ โดยไม่ต้องอาศัยคาถาของนางฟ้าอีกแล้ว